มือเผา ดูยากนิดนึงมันเป็นมือเผา
อืม
<coughs> มีใครไปเขียวสอง
มันก็เชียวซอกเป็นเผา
ใช่
ลองดูนะครับ
มันจะเป็นแถบสีแบบเม็ดแบบนี้ได้อันนี้ก็อืมเมื่อกี้หนูดู
ตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
อันนี้กับที่เผา
ใช่ใช่
นี่ไง
มันจะเป็นแถบสี
อืม
อืมเวลาติดเขียวติดน้ำเงินอะไรก็ว่าไป
อ๋อคือเราต้องเราต้องส่องถึงจะรู้ใช่ไหมครับ
ไม่หันดูธรรมดาเนี้ยค่ะมัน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 ไม่ได้เห็นได้โดยง่ายเพราะเผาไปแล้วใช่ไหมคะ
Nitecore GEM แปด Nitecore GEM แปด นะครับ หรือว่า GEM แปด ตัวนี้เป็นไฟฉายสำหรับงานตรวจสอบอัญมณีนะครับ โดยเฉพาะเลย ซึ่งในซีรีส์ของเขาจะมี GEM แปด นะครับ แล้วก็ GEM แปด ยู วี ซึ่งตัวนั้นจะเป็น body สีดำนะครับ แล้วหัวก็จะเป็น แสง ยู วี นะครับ ส่วน GEM สิบ กับ GEM สิบ ยู วี เนี่ยก็จะเป็นหัวโตกว่านี้นะครับ เป็นหัวใหญ่แล้วความแรงก็แรงกว่านี้ด้วยนะครับสองตัวนั้น GEM สิบ เนี่ยจะเป็น แปดร้อย ลูเมนทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตัว ยู วี เนี่ยจะเป็น ยู วี ที่แสงแรงกว่าตัวนี้ด้วยนะครับ หัวโตกว่า ซึ่งออกแบบมาให้ใช้ตรวจสอบอัญมณีที่มีขนาดใหญ่ อย่างเช่นเป็นก้อนโตๆแบบนี้นะครับ เป็น Geode เป็นก้อนโตๆ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับเป็น ไฟฉายที่ตรวจสอบอัญมณีแบบที่เป็นเม็ดแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ แบบเป็นเข้าตัวเรือนอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดตอนนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นหินธรรมชาติ แล้วก็จะมีหินสังเคราะห์ด้วยนะครับ ซึ่งการใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาแสดงให้ดูนะครับ ผมจำเป็นต้อง เอาหินพวกนี้มาวางโชว์นะครับ ซึ่งจริงๆก็อาจจะดูเกะกะไปสักนิดนึง เดี๋ยวผมเอาออกก่อนดีกว่านะครับ สักครู่นะ หินค่อนข้างที่จะหนักนะครับ โอเค เอาพวกนี้วางไว้ข้างๆก่อนแล้วกันนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ราคาจำหน่ายของไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็เป็นไฟฉายค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ GEM นะครับ GEM แปด นะครับ ก็เป็นรุ่นหัวเล็ก GEM แปด ยู วี นะครับ ก็จะเป็นหัวเล็กแสง ยู วี แล้วก็ GEM อ่า สิบ นะครับ ก็จะเป็นหัวโตนะครับ body จะเป็นสีเงินนะครับ ถ้าเป็น แปด กับ สิบ แต่ถ้าเป็นแปด ยู วี กับ สิบ ยู วี จะเป็น body สีดำนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกัน ราคาจำหน่ายในต่างประเทศนะครับ ผมสั่งจาก eBay นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ตีซะว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วกันนะครับ ไม่มีประกันจากบริษัทตัวแทนจำหน่ายนะครับ เพราะว่าไฟฉายตัวนี้ผมพยายาม ร้องขอให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนำเข้ามานะครับ ในประเทศไทยแต่ว่าเขาไม่เอาเข้ามานะครับ ก็ไม่เป็นไรสั่งเองก็ได้นะครับ เพราะว่า เท่าที่ทราบตอนนี้คือเหมือนจะเลิกผลิตไปบางรุ่นแล้วนะครับ จี อี เอ็ม แปด กับ จี อี เอ็ม สิบ เนี่ยไม่แน่ใจว่า ยู วี ยังผลิตอยู่หรือเปล่านะ แต่ตัวนี้ใน eBay ยังมีอยู่นะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ โดยประมาณ ก็ มาดูกันเลยนะครับ หน้ากล่องก็จะเห็นว่ามีลักษณะเป็นกล่องกระดาษ แล้วก็จะมีรูปอัญมณีอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมีเป็นลักษณะตัวไฟฉาย ซึ่งหน้าตาก็จะคล้ายๆกระบอกกระบอกฉีดยาหรือกระบอกอะไรสักอย่างนะครับ ชื่อรุ่นก็ Gem นะครับ จี อี เอ็ม แปด นะครับ Gemstone Identification Flashlight นะครับ เป็นไฟฉายสำหรับ ระบุหรือว่าตรวจสอบอัญมณีโดยเฉพาะนะครับ ออกแบบมาให้ตรวจสอบอัญมณีโดยเฉพาะทั้งการใช้งานแล้วก็แสงอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแสงค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ ผมใช้ไฟฉายตรวจสอบอัญมณีปกติแบบนี้นะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับสักครู่นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไฟฉายธรรมดานะครับ ก็คือเป็นใช้ถ่านแบตเตอรี่ Triple A สองก้อนนะครับ แล้วก็มี แอล อี ดี อยู่ตรงปลาย แล้วกดคลิกทีนึงก็จะติดขึ้นมาแล้วก็แค่นี้เลยนะครับ ไม่มีเบาไม่มีอะไร มีแค่เปิดกับปิด นะครับ ไม่กันน้ำไม่อะไร เป็นราคาไม่แพงนะครับ ราคา budget อันนี้คือ ได้รับแจกฟรีมาครับตอนที่ไปอบรมนะครับ ซึ่งก็ผมยังเรียนนะครับ ตรวจสอบอัญมณีอยู่ยังไม่จบหลักสูตรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ติดโควิด สิบเก้า ก็คือต้องพักไว้ก่อนนะครับ กลับไปเรียนเมื่อไหร่ เรียนจบก็เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง ผมได้ไปเรียนก็เลยเจอปัญหานะครับ หลาย ๆ อย่างในการใช้แสงตรวจสอบ จริงๆอ่ะถ้าเกิดเรียนถึงระดับโปรแล้วเนี่ยใช้ใช้มองอย่างเดียวหรือใช้ลูปส่องอย่างเดียวก็โอเคละ แต่ว่ามีแสงตรวจสอบด้วยก็จะยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมา ตัวนี้ใช้ Cree XP-L HI V ทรี นะครับ เป็น White Light นะครับ แสงกี่เคลวินผมไม่แน่ใจนะครับ แต่แสงแรงสุดของตัวนี้ที่ ห้าร้อย ลูเมนส์เลย เป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ Impact หนึ่ง เมตร แล้วก็ Submerge ได้ถึง สอง เมตรนะครับ แล้วก็แสง ห้าร้อย ลูเมนส์เลยนะครับ เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ปกติจะมีสติกเกอร์นะครับด้วย แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย เพราะว่าผมสั่งมาเองนะครับตัวนี้ เพราะว่าในไทยเขาไม่สั่งรุ่นนี้มาขายนะครับ ก็เป็นไฟฉายที่อยู่นอกสายตาหลายๆคนแหละครับ มัน ไม่ ไม่อยู่ในการใช้งานทั่วๆไปที่มีนะครับ ก็ค่อนข้างตัวโตนิดนึง ในกล่องที่ให้มาอีกก็มี warranty card นะครับ มี manual นะครับให้มาด้วย แล้วก็จะมี spare O-ring ให้มาหนึ่งนะครับ เท่าที่เจอนะ spare O-ring หนึ่ง lanyard หรือสายคล้องนะอ๋อ spare O-ring สองนะครับ โทษทีนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ สองเส้น สาย lanyard นะครับ ไม่มีคลิปมาให้ แล้วก็จะมีซองนะครับ ซึ่งเป็นซองไนลอนสีดำ ใส่ไฟฉายเข้าไปก็ปิดได้ค่อนข้างมิดชิดเลยนะครับ เรา drop ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วปิด ถือว่าปกป้องไฟฉายได้ค่อนข้างที่จะสุดนะครับ สุดตัวเลย อ่า ปิดอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูกันที่ ตัวอุปกรณ์กันเลยนะครับ ก่อนที่มันจะยืดเยื้อไปกว่านี้นะ โอเคนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับก็เป็นไฟฉายขนาดจัดว่าเป็น everyday carry ได้นะครับ เป็น compact ได้เพราะว่าตัวไฟฉายเนี่ยไม่ได้อ้วนมากนะครับ จับถือค่อนข้างถนัดดีนะครับในมือ แล้วก็มีลักษณะก็คือโครงสร้างทั้งหมดเลยนะครับ ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ Anodize ตัวนี้ซีรีส์ Gem แปด นะครับ ทั้ง Gem แปด และ Gem สิบ นะครับ ในซีรีส์แสงธรรมดาจะเป็น body สีขาวนะครับ ต่างกันที่ตัว Gem แปด เนี่ยหัวจะเล็กนะครับ Gem สิบ เนี่ยหัวมันจะใหญ่นะครับ แล้ว Gem แปด ก็แสง ห้าร้อย ส่วน Gem สิบ เนี่ยจะเป็น แปดร้อย ลูเมนส์นะครับ ส่วนรุ่น ยู วี นะครับ Gem แปด ยู วี กับ Gem สิบ ยู วี เนี่ยจะเป็น body สีดำนะครับ หัวเล็กในรุ่น Gem แปด แล้วก็หัวใหญ่ในรุ่น Gem สิบ นะครับ ตามลำดับเลยนะครับ แสงก็จะแรงต่างกันด้วย โดยไฟฉายตัวนี้นะครับ หลักๆก็คือออกแบบมาให้ใช้งานด้านการส่องตรวจสอบอัญมณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัญมณีที่เจียระไนแล้ว หรือว่าจะเป็นหินจีโอดก็ตามนะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้งานเป็นไฟฉายใช้งานทั่วไปได้ด้วยนะครับ เช่นกัน เพราะว่ามันยังอยู่ในขนาดที่สามารถที่จะจับถือได้ แล้วแสงเองก็เป็นแสงที่ค่อนข้างจะมีความแรงอยู่ประมาณนึง เพียงแต่ว่าลักษณะของ pattern แสงที่ออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะออกแบบมาเฉพาะใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะส่องไม่ไกล ส่องไม่กว้างสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าแสงเองก็ออกแบบมาให้ใช้งานอย่างที่มันถูกออกแบบมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ สั่งมาเพราะว่ามีเหตุผลนะครับ ว่าทำไมผมถึงสั่งมา จริงๆตัวไม่เล็กเท่าไหร่ จริงๆเราจะเห็นว่าไฟฉายทรงปากกาจะเป็นไฟฉายที่นักอัญมณีนะครับ นักตรวจสอบอัญมณีเนี่ย หรือว่าพวกช่างช่างอัญมณีเนี่ยจะใช้ส่องนะครับ เล็กๆ หรือไม่ก็เป็นไฟคาดหัวอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มีความจำเป็น ที่จะต้องใช้ในการเรียนนะครับของผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องสั่งตัวนี้มา สั่งมาตัวเดียว จริงๆจะสั่งตัว ยู วี มาด้วย แต่ว่า อพอดีพ่อผมไปเรียนด้วยนะครับ ก็เลยจะสั่งมาอีกตัวนึง แต่ว่าเดี๋ยวถามท่านก่อนแล้วกันว่าท่านจะเอาหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยสั่งมาให้หมดทั้งสี่ตัวเลยแล้วกัน เพราะว่าอนาคตน่าจะเลิกผลิตไปนะครับ ก็เป็นไฟฉายด้านการส่องอัญมณีไม่กี่ยี่ห้อและไม่กี่รุ่นนะครับ ที่ทำออกมาเฉพาะจริงๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าโครงสร้างทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ตัวนี้อลูมิเนียมอลลอย anodize สี silver นะครับ เป็นสีเงินก็สวยดีนะครับ ส่วนรุ่น ยู วี นะครับ ทั้ง แปด แล้วก็ สิบ จะเป็น black นะครับ black version ตัวนี้จะเป็น silver version นะครับ ส่วนของ nozzles นะครับ หรือ bezel บางคนเรียก bezel บางคนเรียก nozzles นะครับ ก็คือส่วนของปากนะครับ จะเป็นลักษณะก็คือ มี แอล อี ดี ข้างใน ซึ่งตะกี้ในคู่มือรายงานว่าเป็น Cree XP-L HI V ทรี นะครับ ให้แสง white light ห้าร้อย lumens มีตัว ล้อมรอบ แอล อี ดี นะ แอล อี ดี ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าตัวล้อมรอบเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ แล้วตัวของ bezel ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำด้วย stainless steel หรืออลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าใช้วิธีก็คือทำเป็นทรงกรวยแหลมขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว bezel จะถูกปกป้องอยู่บริเวณด้านในนะครับ ไม่โดนกระแทกแน่ๆนะครับ ส่วนของปลาย bezel ก็ทำเป็นกรวยเรียวๆแบบนี้ เพราะว่าออกแบบมาให้สามารถที่จะใช้จิ้มหรือว่าจ่อเข้าไปที่ตัวอัญมณีได้ง่ายขึ้นนะครับ หัวมันเล็กนะครับ พวกพลอยอะไรพวกนี้นะครับ เพชรพลอยจิ้มเข้าไปหยกอะไรเงี้ยเล็กๆนะครับ ตรวจสอบง่ายขึ้น แล้วก็น้ำหนักก็จะเบาลงบริเวณหัวด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีร่องระบายความร้อนอะไรเลย แต่ว่าใช้การระบายความร้อนด้วยการสกู๊ปเนื้ออลูมิเนียมออกให้มันเล็กเลยนะ ให้มันบาง ก็เป็นทรงที่แปลกดีนะครับ คล้ายๆกระบอกฉีดยาหรือคล้ายๆ syringe นะครับ ดูแปลกดี ตรงนี้ก็น่าจะป้องกันตัว แอล อี ดี กับตัวกระจกได้ค่อนข้างที่จะดีแหละ น่าจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับข้างใน คือตกกระแทกเนี่ยน่าจะโอเคอยู่นะครับ ทนไหวอยู่ ถัดมาอีกนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้จะมีสวิตช์นะครับ ซึ่งสวิตช์เองก็เป็นสวิตช์แบบที่เรียกว่า magnetic rotary นะครับ คือปรับด้วยแม่เหล็กนะครับ คือการหมุนนะครับ ในนี้ก็จะมีอยู่ใน Nitecore รุ่นอื่นๆนะครับ เท่าที่ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น เอ็ม เอช หรือว่า เอ็ม ที ยี่สิบสอง อะไร C อะไรนี่แหละนะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นชื่อรุ่นอะไร พี ยี่สิบหก มั้ง แต่ว่าตัวหมุนสวิตช์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานคือเป็นสวิตช์นะครับ มันจะมีเสียงคลิกด้วยนะครับเวลาเปิดนะครับ แล้วหมุนจนสุดมันก็จะหยุดนะครับ แล้วหมุนกลับมา ตรงนี้ไม่ใช่สวิตช์กดนะครับ กดไม่ได้ เป็นตัวยึดโรตารี่นี่เฉยๆ ซึ่งตัวสวิตช์เองก็หมุนสะดวกดีนะครับ ใช้มือเดียวหมุนได้เลยนะครับ เป็นการปรับแบบ dim นะครับ dim up dim down นะครับ ปรับความสว่างสูงขึ้นแล้วก็ลดลงแบบ smooth เลยนะครับ ใช้ง่ายอยู่บริเวณด้านข้างแล้วก็ปุ่มค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะมี product number อยู่ด้านหลัง ถัดมาอีกนะครับ บริเวณ body ก็จะมีการสกรีนนะครับ ชื่อยี่ห้อ Nitecore นะครับ เว็บไซต์ ชื่อรุ่นนะครับ จี อี เอ็ม แปด นะครับ เจม แปด แล้วก็จะมี proof mark ต่างๆ ด้านหลังของไฟฉายตัวนี้นะครับทำลักษณะก็คือเป็นสเกลนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นระบบ Metrics นะครับ ก็คือระบบเซนติเมตรนะครับ วัดเป็นเซนติเมตร ก็คือจะมี ศูนย์ ศูนย์ ถึง แปด เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นสเกลวัดเป็นสเกลวัดแบบคร่าวๆนะครับ ขนาดปริมาณประมาณความกว้างความยาวของอัญมณีหรือใช้เป็นอุปกรณ์วัดแบบแบบคร่าวๆครับ ได้มีตัวเลขอยู่บริเวณด้านล่างเห็นชัดดีนะครับ แล้วก็จะมีสเกลวัดด้านบนนะครับ ส่วน Imperial เนี่ยไม่มีนะครับ ก็คือแบบนิ้วแบบปอนด์แบบฟุตอะไรไม่มี นี่จะเป็น Metric ก็คือเป็นเซนติเมตรมิลลิเมตรกิโลกรัมอะไรเงี้ยนะครับ สังเกตดูว่าสันด้านหลังเนี่ยเขาจะทำเป็นเรียบๆนะครับ แทนที่จะสกรีนลงไปบนกลมๆ เพราะว่าน่าจะเอาไว้สำหรับสะดวกในการทาบนะครับ สองก็คือเวลาเราวางไฟฉายเนี่ย ตัวไฟฉายก็อาจจะกลิ้งนะครับ ซึ่งตรงนี้ตัวเรียบๆเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการลดการกลิ้งได้ประมาณหนึ่งนะครับ เวลาเราวางตรงจังหวะมันหรือว่าประมาณนี้มันก็จะหยุดนะครับ ตัวสวิตช์เองก็จะช่วยเบรกในการกลิ้งด้วยนะครับ ซึ่งก็ดีมากๆเลยสำหรับการใช้งาน แล้วก็ฐานของไฟฉายรุ่นนี้ก็ ทำเป็นลักษณะกลมเรียบนะครับ มีการสกู๊ปเนื้ออลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนัก แล้วก็เจาะรูแคปซูลสองรูเพื่อรองรับสาย lanyard นั่นเองนะครับ ซึ่งมีมาให้ด้วย แล้วก็ตัวไฟฉายสามารถวาง tail stand ได้ ซึ่งเป็นฟีเจอร์หลักๆที่ผมต้องใช้งานนะครับในการเรียนนะครับ เพราะไฟฉายส่วนใหญ่เป็นปากกาอย่างเงี้ย มันจะวางไม่ได้นะครับ วางยืนไม่ได้ ต้องวางกับกล่อง หรือว่าดินสอวางเงี้ย แล้วเอาอัญมณีจ่ออย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต้นต้นคลิปเนี่ย ผมจะไปดูในต้นคลิปได้เลยนะ นั่นเป็นตัวอย่างไฟฉายที่เป็นไฟฉายทั่วๆไป ผมต้องเอา tweezer คีบแล้วก็ไปจ่ออย่างเงี้ย บางทีแล้วเรานั่งอยู่บนโต๊ะเราต้องก้มลงไปมองเพราะมันต่ำนะครับ แต่ถ้าผมวางเงี้ยแล้วผมเอาอัญมณีวางข้างบนเลย หรือเอา tweezer จ่อข้างบนเลย มันไม่ต้องก้มเยอะนะ มันสะดวกมากเลย ซึ่งก็เป็นไอเดียที่ผมคิดว่าเออ น่าจะสั่งมาตั้งนานแล้วจริงๆมันออกมานานแล้วนะครับ ออกมาเนี่ยผมว่าประมาณ สาม ปีหรือว่า สี่ ปีได้แล้วล่ะ นานแล้วล่ะประมาณ สาม ปีนะครับ ซึ่งก็จริงๆว่าจะสั่งจะสั่งหลายรอบเลย แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้คือได้ใช้แล้วก็เลยต้องสั่งมานะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว คราวนี้เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ส่วนหัวรุ่นนี้ก็หมุนเกลียวออกมา เราจะเห็นว่าถอดได้ด้วยนะครับ ซึ่งหัวเนี่ยด้านนอกก็จะเป็นเกลียวแบบเกลียวนอกนะครับ อันนี้เป็นท่อเป็นเกลียวด้านในนะครับ ก็คือสามารถจะเอาท่อเนี่ยสวมทับด้านบนมี O-ring ติดตั้งมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็น contact นะครับ ซึ่งออกแบบมาเป็นขั้วบวกนะครับ นูน แต่ว่าตัว plate ล็อกรับด้านในเนี่ยจะเป็นตัวเบรกแบตเตอรี่นะครับ ไม่ให้ไปชนกับ circuit board นะครับ แบบนี้นะครับ หมุนกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนท้ายก็หมุนออกมาได้ด้วยนะครับ สงสัยผมต้องโดน จี เอ็ม สิบ กับ จี เอ็ม ยู วี นะครับ ซีรีส์ ยู วี ท้ายเป็นสปริงโหลดนะครับ จะเห็นว่ามี contact spring นะครับ แล้วมี O-ring ติดตั้งมาแล้วด้วย แล้วจะเป็นเกลียวเกลียวในเหมือนกันนะครับ ฝา นี่เป็นเกลียวใน นี่เป็นเกลียวนอกนะครับ เหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ คราวนี้เราลองใช้งานนะครับ ผมจะทดลองใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ แต่ตัวนี้ก็สามารถใช้แบตเตอรี่ หนึ่งสองสาม ได้ด้วยนะครับ แบบที่ สาม โวลต์ใช้แล้วทิ้งนะครับ ใช้ได้นะครับ ใส่ได้สองก้อนเลย ซึ่งก็ยืดหยุ่นดีสำหรับใครที่ชอบอะไรแบบนั้นนะครับ ใส่แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ หัวนูนเข้าไปนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ หัวนูนเข้าไปแบบนี้ แล้วก็หมุนนะครับ ฝากลับเข้าไปนะครับ ซึ่งก็สะดวกดีนะครับ ตรงนี้คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยอ้วนนะครับ ทำให้ด้ามเนี่ยอ้วนไปด้วยนะครับ ซึ่งไฟฉายตรวจสอบอัญมณีส่วนมากนะเราจะเห็นว่าเป็นทรงปากกาผอมๆหรือผอมกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะอ้วนนะนะครับ เป็นไฟฉายราคาไม่แพงนะครับ budget น่าจะหลักร้อยเองมั้งครับนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงร้อยซะด้วยซ้ำนะครับแบบนี้ ผมใช้ยี่ห้ออื่นตรวจตรวจอยู่นะ เป็น เวลทู อะไรก็ดีนะครับ อันนั้นคือแสงดีมากๆเลย Phoenix อะไรเงี้ย แต่ว่าพวกนั้นเองก็เป็นทรงปากกาเลยต้องวางพิงอะไรสักอย่าง แล้วเราต้องเอา tweezer ไปจ่อแล้วก้มไปดูก็เมื่อยนะครับ ก็เลยลองสั่งอันนี้มาดูนะครับ ตัวก็อ้วนๆหน่อยกว่าไฟฉายปากกาทั่วไป แต่ก็ดีอยู่นะ ผมว่ามันจับถนัดดี ไม่มีลายกันลื่นอะไรเลยนะครับ นี่เป็นข้อสังเกตของไฟฉายตัวนี้ เพราะว่าไม่ได้ออกแบบมาให้ถืออะไรนานๆขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่ยุทธวิธีนะครับ การใช้งานของไฟฉายตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือจับอย่างนี้ แล้วก็ตัวสวิตช์เองก็เป็นโรตารี่นะครับ ทันทีที่เราหมุนสวิตช์แล้วได้ยินเสียงคลิกนะครับ นะครับ แสงก็จะติดขึ้นมาที่บริเวณด้านหน้าทันทีนะครับ โดยแสงสว่างเนี่ยต่ำมากจนถึง ห้าร้อย นะครับ เป็น dim นะพอแสงติดขึ้นมาเราก็เลยเริ่มเห็นแล้วว่าแสงมัน ค่อยๆติดขึ้นมานะครับ แล้วทันทีที่เราเลื่อนสวิตช์นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนสวิตช์ไปเรื่อยๆ แสงก็จะสว่างขึ้นนะครับ จนถึงสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมนส์ แล้วก็แสงของไฟฉายตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นแสงที่มีลักษณะคือ hotspot กับ spill ละลายติดกันเลย เป็นคล้ายๆ even beam นะครับ แสงกว้าง ซึ่งแสง ห้าร้อย ลูเมนส์เนี่ยก็สว่างค่อนข้างที่จะมากนะครับ อาจจะมากเกินไปกับไฟฉายตรวจสอบอัญมณีซะด้วยซ้ำไปนะครับ มากเลย แรงมากเลยนะครับ การใช้งานก็คือ ผมไม่มีอัญมณีมาให้ตรวจสอบนะ เพราะว่าผม ไม่ได้ชอบชื่นชอบการสวมใส่อัญมณีนะครับ แต่ว่าไปเรียนเพราะว่าต้องใช้ประกอบวิชาชีพนะครับ ก็คือการใช้งานจะเป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติถ้าอันนี้เป็นก้อนอัญมณีนะครับ เป็นก้อนหิน แล้วเป็นอัญมณีที่เป็นพลอย เป็นอะไรที่ตัวใสๆเนี่ยนะครับ การตรวจสอบก็คือถามว่าทำไมต้องใช้ไฟฉายตรวจสอบนะครับ เพราะว่า อัญมณีแต่ละชนิดแต่ละแหล่งเนี่ยจะมีลักษณะนะครับ ลักษณะเด่นไม่ว่าจะเป็นรอย รอย inclusion นะครับ inclusion คือสิ่งที่อยู่ข้างในอัญมณีนะครับ อย่างเช่นพลอยพม่าพลอย อัญมณีพวกไพลินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นคอรันดัมเป็นอะไรเงี้ย หรือเป็นคาร์บอนเนี่ยจะมี แร่ธาตุจะมี mark จะมีร่องรอยของการเกิดของมันอยู่ข้างในนะครับ ตามแหล่งต่างๆ ตามลักษณะที่มันเกิดนะครับ แร่ธาตุแทรกอยู่ ไม่ว่าจะเป็น รอย fingerprint นะครับ รอย เส้นไหมเส้นเข็มอะไร needle อะไรพวกเนี้ย silk อะไรพวกเนี้ย หรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วแต่แหล่งเนี่ย หรือว่าจะเป็นแถบสีแถบอะไรเนี่ยอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยบางทีเราอาจจะมองไม่ชัด เพราะว่าแสงในสภาพแวดล้อมที่เราไปนั่งมองนั่งตรวจสอบเนี่ยมันอาจจะมีไม่เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเติมแสงด้วยการใช้แสงไฟนะครับ ไฟฉายเนี่ยหรือว่าแสงอาทิตย์เนี่ยส่องนะครับเข้าไปข้างในก้อนก้อนอัญมณีทำให้เรามองเห็น inclusion ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอย crack หรือว่าเป็น inclusion อื่นๆนะครับข้างในที่อยู่ข้างใน คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนเปิดไฟให้มันนะครับ เห็นชัดขึ้นนะครับ ก็ง่ายขึ้นในการตรวจสอบว่าแท้เทียมนะครับ หรือมาจากแหล่งไหนนั่นเองนะครับ ก็คือการใช้งานก็คือจะเป็นการเปิดแบบนี้นะครับ หลังจากเปิดแล้วเราก็เอาตัวอัญมณีสมมุติว่าเป็นอันนี้เป็น หินเทียมนะครับ ผมเอาตัวไฟจ่อเข้าไปที่อัญมณีอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะสว่างขึ้นมานะครับ เห็นชัดขึ้นว่าข้างในมีตะกอนมีอะไรอยู่ไหมนะครับ ถ้าแรงไปก็หรี่ลงนะครับ แสง ระดับหนึ่งเราคิดว่าใช้งานได้ถึงระดับไหนก็หมุนนะครับ ยังไม่สว่างพอก็หมุนอีกนะครับ เพิ่มความสว่างอะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ หรือบางทีก็เป็นการเจาะจากข้างล่างจากข้างๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการตรวจสอบอัญมณีเนี่ยมันจะต้องใช้ทักษะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความชำนาญนะครับในการมองนะครับ แล้วการจดจำรายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้น อัญมณีแต่ละแหล่งแต่ละสีนะครับจะมีจุดเด่นของมันต่างกันทำให้เราจำเป็นต้องใช้ตานะครับมองจริงๆมันมีเครื่องตรวจสอบด้วยแต่ว่าต้องใช้แลบแล้วก็ต้องอไม่สามารถที่จะใช้ทักษะนี้ตรวจสอบใน field แบบอย่างเช่นเราไปในแหล่งซื้อขายเนี่ยหรือว่าเพื่อนอยากให้ดูให้ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราสามารถจะตรวจสอบได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยว่าใช่แท้หรือว่าเทียมหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับว่าแท้เทียมแล้วก็สามารถที่จะได้แยกแหล่งที่มาด้วยได้ด้วยซ้ำนะครับว่ามาจากที่ไหนนะครับปลอมจากที่ไหนหรือเปล่าหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งการตรวจสอบก็จะเป็นลักษณะแบบ นี้เป็นตัวอย่างนะครับนี่ไม่ใช่พลอยนะครับเปิดเปิดขึ้นมาก็เอาไฟฉายจ่อเข้าไปนะครับก็จะเห็นว่าตัวอัญมณีหรือรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเป็นอะไรเป็นตะกอนเป็นอะไรที่เกิดขึ้นของอัญมณีแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีลักษณะต่างกันนะครับจะเห็น inclusion คือบางทีส่องมองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับแต่บางทีก็ไม่เห็นต้องใช้ loupe เนี่ยส่องขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับด้วยใช้แสงช่วยด้วยใช้ใช้ loupe ด้วยนะครับขยายด้วยแบบ อันนี้เป็นมาลาคอันนี้เป็น อ่าอะไรนะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่มาลาไคอันนี้เป็น turquoise นะครับเป็น turquoise เป็น turquoise บดนะเป็นเศษ turquoise บดแล้วก็อัดด้วยเรซินนะครับอันนี้เป็นแหวนผมเองนะครับ ก็ดาวนี้อยู่ข้างในเราลองเปิด แสงดูจะเห็นว่าตัว turquoise ก็จะเป็นฟ้าอมเขียวนะครับ เรซินก็จะเริ่มเหลืองแล้วเพราะมันนานแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแสงประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราเร่งความสว่างสุดๆเลยก็จะสว่างมากนะครับ แต่ถ้าเราปิดเลยก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราลองอันอื่นดูบ้างนะครับ turquoise อันนี้เป็น malachite นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เป็นเขียวๆนะแต่ถ้าไม่มีแสงก็เป็นแบบนี้นะครับ malachite เขียวนะครับ malachite สุดในอัฟกานิสถานนะเยอะนะครับ turquoise นี่ในอเมริกานะครับอาริโซนาอันนี้เป็น อันนี้เป็น synthetic นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นผงสีอะนะครับก็สวยดี อันนี้เป็น limited เหมือนกันนะครับหายากเลยนี่เป็น นี่ก็เป็นผงสีนะครับเป็นเรซินใส่ผงสี นี่ก็หายากนะมีแค่วงเดียวในโลกนี่ก็วงเดียวในโลกนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับผงมุกนะครับ กับสี synthetic นะครับก็เป็น Dragon Pearl นี่ก็เป็น limited นะครับ Special Order แล้วก็อันสุดท้ายเป็นออร์แกนิกนะครับอันนี้เป็น amber นะครับเป็นอัมพัน อัมพันบอติกนะครับ อายุประมาณ สองสาม หมื่นปีได้มั้งเอามาทำนะครับ เป็นออร์แกนิกเป็นเป็น amber จริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ วงนี้แพงสุดเลยนะครับสามหมื่นวงนี้นะครับที่เหลือก็คือแบบ ไม่แพงวงแบบไม่เท่าไหร่จริงๆมันเป็นคอลเลคชันของผมอะนะมันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ของหายากอะไรไม่ใช่พลอยดีอะไรขนาดนั้นนะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับอันนี้เราลองดูกับหินก้อนโตๆบ้างนะ นะครับ อันนี้เป็นฟอสซิลนะครับ เป็น petrified wood นะครับ เป็นหินที่เกิดจากการแทรกตัวของซิลิก้านะครับ เข้าไปในชั้นของเนื้อไม้นะครับ แล้วกลายเป็นฟอสซิล ซึ่งในนี้ก็จะมีซิลิก้านะครับ แทรกอยู่เยอะมากเลยนะครับ นะครับ petrified wood นะครับ ไม้กลายเป็นหินก็คือเขามีการขัดแล้วด้วยนะครับ ถ้าเราลองเปิด แสงไฟส่องเข้าไปจะเห็นว่าบางส่วนมันจะใสนะครับ ก็คือชั้นซิลิก้า แต่สีน้ำตาลนี่คือเนื้อไม้นะ มันก็เป็นฟอสซิลแล้วนะครับ จริงๆจะมองไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะมันค่อนข้างทึบนะครับ แต่ถ้าเป็นหินใสๆเนี่ยส่องเนี่ยบึ้งเห็นข้างในเลย มีเส้นอะไรอยู่ข้างใน มีผลึกอะไรอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้จะใสหน่อยนะครับ ถ้าลองเปิดไฟดูก็จะเห็นว่า เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนความแข็งของหัวเนี่ยไม่ทำอันตรายกับอัญมณีนะ เพราะว่าพวกอัญมณีส่วนมากเนี่ยที่มันทำมันทำเครื่องประดับเนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะครับ อย่างคอรันดัมเนี่ยพวกทับทิมไพลินนะครับ เขียวส่อง หรือว่าบุษราคัมพวกเนี้ยความแข็งมันแข็งมากนะครับ แข็งแบบเก้าเลยนะครับ ระดับไอ้เกจวัดอะระดับเก้าเลย ส่วนคาร์บอนเนี่ยสิบเลยนะครับ คือเพชรนะครับสิบ ถ้าเป็นพวกมรกตแล้วพวกนี้ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับ เป็นเบโรก็แข็งเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ไอ้นี่ก็แข็งนะครับ ไอ้พวก ควอตซ์นะ ศูนย์จุดแปด หรือยังไงเนี่ยครับ พวกนั้นนะครับ ก็นี่ก็เป็นไฟฉายนะครับสำหรับตรวจสอบอัญมณีที่ผมจำเป็นต้องซื้อมานะครับ เพื่อใช้งานในการเรียนนะครับ เพราะว่าจะไปเป็น เป็นอาชีพนะครับ เป็นนักตรวจสอบอัญมณีอาชีพแล้วนะครับ ก็ มาลองดูว่าใช้งานดีไหมนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วการออกแบบอะไร ผมคิดว่ามันมันตอบโจทย์ผมนะ มันใช้งานดีนะครับ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในไฟฉายอีกหนึ่งตัวที่ผมซื้อมาเพราะมันมีความจำเป็นต้องใช้นะครับ ซื้อมาใช้นะครับ ไม่ได้ซื้อมาเล่นนะครับ แล้วก็ได้โอกาสรีวิว เพราะว่าคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครรีวิวใน YouTube Channel เท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นผมเป็นคนเดียวในเมืองไทยด้วยมั้งที่รีวิวตัวนี้นะครับ แต่ในต่างประเทศน่าจะมีคนรีวิวอยู่บ้างนะครับ นี่ก็เป็น Nitecore GEM แปด นะครับ หรือว่า GEM แปด นะครับ เป็นแสง ห้าร้อย ลูเมนนะครับ แสง white light ธรรมดานะครับ ถ้าตัว ยู วี ก็จะเป็น GEM แปด ยู วี นะครับ ส่วนตัวที่แสงแรงกว่านี้ก็จะหัวโตนี้จะเป็น GEM สิบ นะครับ กับ GEM สิบ ยู วี เป็น body สีดำนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณนั้นแหละนะครับ สั่งต่างประเทศนะ ในไทยไม่มีขายนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.